ซัดเลยมาดูกันว่ากูกับมึงนี่แน่ โคตรพีค
มึงก็ไปไกลเกินไอ้เหี้ยเอ้ยกู
โคตรพีค เรียกว่าเล่นเลย
อัดยังอ่ะ
อัดแล้ว
แกซื้อดีแค่เฮ้เฮ้เฮ้
ใจเย็นนะ
เย้เย้
โอ้ มา
Prepare to attack.
โอ้มาถึงมีสไนเลยว่ะ แล้วตัวครบเลย จ้า ฉันควรทำอย่างไร โอ้โหใจคอ นี่บังคับกูเล่น reinhardt ด้วย ไป
ชุดแบบกันดั้มเฮี้ย
ไหนวะ
ชุดมึงอ่ะ
เฮ้ยชุดเดิมไม่ใช่วะ
เหมือนนี่ไม่สีไง
อ๋อ
สีแบบ งานหน้ามันกูอีกนรก
Attack commences in 30 seconds.
เป็นไร ไอ้นั่นว่ะลูกน้องนั่นว่ะ ชื่ออะไรวะ ไอ้ตัวเขียวๆอะ
เออตัวเฮี้ยนั่นแหละจำชื่อไม่ได้ กูนั่งนึกตั้งนานเลยสัตว์ นี่ไม่เปิด Google หา กินน้ำไหม
สบาย
นี่อะไรเนี่ยช็อกโกแลตอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยหรือซองบุหรี่
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
ไป
วันนี้เรามา cast กันแบบสายปั่นดีกว่า
นะฮะ
ไอ้เหี้ยมีนี่มีเหมย
มีเหมยดิ เอา
เอา
แม่งลอยเลย
เห็นอย่างที่กูเห็นไหม เห็นไหม
เห็นดิ
เอ้าแล้วมึงปิดโลกทำเหี้ยอะไร
เอากวดโทษ
ไอ้สัตว์กูยืนหลังมึงโดนระเบิดเลยสัตว์
กวด
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วปิดโอ้โห จังหวะพอดีสัตว์อ่ะ ไม่ฮิวไอ้สัตว์หลอก
โอ้ยโดนแนบ
ไลฮาร์ด
เอา ตายแล้ว กูพุ่งหมดดี โอ้ยสไนมีสไนด้วยนี่หว่า
มีกับขังกูจังเป็นต้นตีนอะไร
ตัดแม่ง เฮ้ยเทเซอร์
เอ้าเต็มกระบาลเทเซอร์
จ้า Hi for my side เฮ้ยไม่มีตบจอเหรอโอ้ยสบายแล้วคุณ
ไปดิเข้าไปดิ
ไอ้นาไป มันอยู่ไหนวะ
มึงเอาไอ้น้าก่อนเลย
มันอยู่ไหนแล้ววะ เอาตายแล้วเหรอ
เอาโง่
เอาเทเซอร์เอาเทเซอร์มา
เฮ้ยเมอร์ซี่ตาย
อุ้ยหิวหน่อย โอ
มาแล้ว
้
โตขี้ขี้กูเล่น หลวงพี่แล้วยังไงก็ชนะ
นะฮะทอมมี่ปะ
ทัมมี่ครับผมเล่นทัมมี่
มาดันรถเฮ้ยแม็กคีเข้าหลังแม็กคีเข้าหลัง
ใครที่นับถืออยู่ก็ ใครที่นับถืออยู่ก็ขอโทษด้วย
นะฮะ เอ้ยแม็กคีมันหลอยอีเวนนี่
ไหนอ่ะ
หลังเลยหลังเลย
เฮ้ยมีบัตชัน
ยิงไหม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 
ไหน
ยิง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  ไม่ออกวะ
รู้ได้เฮีย ลองตัน เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาไป เอาไป ลอยลอย
เหมือนมึงเป็นพี่เบิร์ดอะแล้วแบบอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อใจเย็นนะ
แล้วกูเป็นพระเฮ้ยไอ้เหี้ยรถมันดันกูหนีไม่ได้กูยืนอยู่หน้ารถ
โอ้ยพุ่งหาใครวะ อุ้ยโดนแนบโดนแนบ
เอาเกนจิไปไหนเนี่ยจะฮิว
เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยชิปแปลงแล้วไอ้เราเอ้ยหูตะไน
ฮิวเลย ทนายเล่นดีอยู่ทนายเล่นดีอยู่
น่ารักมาก หิวเลยหิวเลยหิวเลย
ฮิวกูฮิวอยู่ใจเย็นเปื้อน
รถไปไหนแล้ววะอ๋อ
นี่รถอยู่หลังกูนี่กูเข็นรถมามึงให้พระเข็นรถอ่ะพระมันต้องสำรวมนะเว้ย
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว เอา <laughs>
เฮียพระมันต้องสำรวมแม็กคี
เดี๋ยว ซัดเลยมาดูกันว่ากูกับมึงนี่แน่ <laughs> โคตรพีค
มึงก็ไปไกลเกินไอ้เฮียเอ้ยกูหลับ
โคตรพีค อยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอ หิวสักนิด ชีวิตจิตแจ่มใส มึงก็ยิงจังเลยโล่เนี่ยเปิดโล่ก็ยิงกันจังเลยหลบกัน
โอ้ยหลังเข้า
เฮ้ยลิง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 
โอ้ยลิงเข้า
อีลิงล่วงลิงล่วง
เอา
ลิงล่วงลิงล่วง
มันสแปมระเบิด
ซ้าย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 ไอ้หลอยหน่อย
เมียนตีนาจา ไหน
หมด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  โอเคสวยงาม
ใครเลื่อนหมดวะ เฮ้ยนายดูข้างหลัง
เรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายดิเฮีย
แม่งเอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
อะไร
อุ้ย
เอา
เต็มหน้า
ไอ้ที่มันจะตายแล้วเหมยเอาโง่
Engage yeah
ไอ้สัส
ไปตอนไหนเล่นใช้ได้เนี่ย
เฮ้ยคมอยู่คมกริบเลยสัตว์
เมื่อกี้แม่งเอิงต้องรอดูอ่ะช็อตวัดเตียนอ่ะยังฮา
โคตรได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิด ulti มันเปิด ulti มันเปิด
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ulti มันเปิด ulti โอ้ย
โอ้โหเจอกับกูด้วย
เอ้ยไอ้บ้าไม่โดน โอ้
โคตรเหี้ยเหมือนเอาทหาร้มาสู้กับพระ
ยโอ ย
รถถัง
รถเดี๋ยวโล่หมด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 
เมื่อกี้นี่ประยุทธ์กูเป็นดัมมี่
โล่หมด เดี๋ยว
เอ้ยตัดออกด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> กูไม่ตัด
ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
โอ้ยหลบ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 ได้ยินได้ยิน
เหมือนกูพูดคนเดียวอ่ะตอนนี้
ล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวหน่อยดิ
ไอ้ไมค์มึงดับเปล่า
เออว่ะไม่ดับว่ะ กดโทษ เฮ้ยมันก็หลอยจังเลยวะ อืม
เฮ้ยหลังเข้า
เอา จากไป
เอ้า
เฮ้ยไม่หายวะ
มีตบจอนมีตบจอน มอสไม่พอด้วย
โอ้ยแม่งเอ้ยกำลังอันติมาเลยว่ะ
รอก่อนดิ
เอออันติมาละ แม่งเมื่อกี้แม่งลอยแต่แม่งไม่หล่นทุเรศมาก เซ็งเลยอ่ะ
ได้ยินเสียงตีนหนักๆใครวะ
กูเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
เออ ลอยไปลอยไป
อย่าปิดโลดิ
เฮ้ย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  งานมา เฮ้ย แล้วทำไมกูโดนวะ
เอ้าทำไม
ก็อยู่ในอันติไม่ใช่เหรอวะ
มันเปลี่ยนหรือเปล่าวะ
เอ้า งงจ้ะ อะไรวะ หมาบินไปแล้ว สวย โซเยอร์โดนห้ามฮิวอย่างเก่าอะ มึงมาเลยมา ไอ้นี่นี่
ดันยาวดันยาวเพื่อนดันยาว
นันยาวดิ
Is approaching its destination.
ลอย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 
อะไรอะไร
เอาตัวแตก สวยค่ะ
อะไร อะไรไอ้
อ้าว <laughs> เฮ้ยขอได้ว่าช็อตนั้นน่ะชอบมากเลยอ่ะหู
ไม่ใช่ว่ะเย็ดโตเอ้ยแต่มันเล่นดีนะ
ให้เขาไป เออเล่นดีเล่นดี โหชอบช็อตเมื่อกี้มากเลย เอายืนให้ยิงเอา
เฮ้ย โอ้โหได้
เฮ้ย เอ
เย็ดโด้
อใช้ได อ้าวรีบไปละ ฮิวดิ มึงฮิวจริงวะเนี่ย
อะไรนะ
นี่มึงช่วยข้าด้วยว่ะ เอาไปสิวะเซต ฮิวจริงวะเนี่ย
เฮ้ยธรรมดา
มาฮะ โอ้
ฆ่าไป16เองไอ้สัส
ฆ่าไป7ว่ะ โอ้โห16
อืม
จ้ารถฮอกจ้า
เหมยดีว่าเหมยมันก็ยึดไซส์ดีนะมึง
มีตบชอนใช่ไหม
เออเฮียกูเหมยดีกว่าเชื่อกู
ดูว่ามีฮิวว่าไม่มีเดี๋ยวเปลี่ยนเอง
โจเซฟจูเนียร์มึงดูโจเซฟจูเนียร์เขาเล่นอยู่แล้ว
1ดาว 25 125นิ่นไง
นี่ไง
โหโคตรเท่
เฮ้ยเซนยังดีเซนยังดี
ประเด็นคือกูจะได้ warp ไปป่าวะ ต้อง warp ไปหลอย
นี่กูเป็นตัว8 บิต
นี่ไง
เฮ้ยแหลกว่ะ
เฮ้ยไม่แหลกนะตี11นี่เหยียบแม่ง
ไม่เหมือน
ยังไง
อะไรมายืนที่อะไรแนวเดียวกู
เฮ้ย
กูจะพ่นสเปรย์
มึงทำกันอย่างนี้เลยแหละ
เออ กูสูงกว่ามึงอย่าเปลี่ยนตัวนะสัตว์
ไม่ถึงเว้ย
<laughs>
ไม่ถึง เอ้ยถึงเว้ยเอ้ยนิดเดียว
เออ
เอ้ย
เอ้กูสูงกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> จะว้าวขึ้นจะว้าวขึ้น
ไม่ต้องเลย
ไอ้หนู
มันวาร์ปขึ้นได้เว้ยลืม
ไอ้หนูกูไม่เปิดกำแพงหรอก
ไม่ต้องหรอก
ไปเถอะไอ้เหี้ย
อุ้ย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 แม่งยิงมาเฉียว
เราจะได้เข้าได้เต็มที่ โอ้โหเหี้ยระเบิดทีมตัวเองไอ้สัตว์ตกใจ
ไม่มีดีว่าว่ะ ฮัลโหลอันนา
เอ้าเต็มหัวค่ะ
อุ้ยอุ้ยใครยิงเลยวะ
โอ้โห กระจอกไอ้สัตว์ จะเล่นกับกูอ่ะ เดี๋ยวฉันลองไปช่วยอ๋อคิวอะไรกัน
มาแล้วเว้ย เดี๋ยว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 ดีว่าไม่เอาดิ เออนั่นแหละ อีดีว่าดีว่าดีว่า
อีดอกเดินติดเดินติด
เฮ้ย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  เออล่วง
ยิงซ้ายไหมล่ะเพื่อน
ยึดดิยึดดิ
<laughs> เชี่ยหมูอะไรฆ่าอะไรกันโอ้โหจีดีว่ะจีโหดนะ
อุ้ยอุ้ยจิ เออ เอา
เอาเหรออ๋อไม่มีคนเอา
เปล่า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 ไม่ใช่เอานั้น แอนนาเขาตายต่อหน้ากูเฉย เออ โอ้ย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 เจ็บ
เอาเฮียโซโยยืนให้กูยิงกับบาลเฉย เมียนไต่นะจ๊ะอู้ มี
ล่วงค่ะ
ฮันโซอยู่บนนั้นฮันโซอยู่บนนั้นเอามา
บนไหนวะ
เนี่ยกูดวลอยู่บนตึกกันเนี่ย เอาโดนระเบิดฮันโซโดนระเบิด เอาตาย ฮันโซตายเฉย
เพิ่ม
เฮ้ย
อนาแม่งมา ไปค่ะ
เฮ้ยดันรถกันเพื่อน
กลับก่อนเจ็บ
ไอ้เหี้ยจังแรดมาดันรถอะ ได้แหละ
โอ้ย
แบบนี้ก็ได้แหละ
เกนจิโคตรบวก เล่นดีเล่นดีโอ้ย
ไม่ต้องออกมาไอ้สัตว์
<laughs> นั่นแหละเฮ้ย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  อุ้ยอุ้ย
เอามึงแข็งนะมึงแข็งนะมึงเจออย่างงี้เอาตาย
<laughs> วิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีฮันโตหลอยโดนมึงโดนมึงโดนนั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บโยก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 
เอา โยกไปดิโยกไปดิ
กูรอบก่อนกูจะตาย เยี่ยม
ตายป่ะโซเยอร์
เอ้ย เหมือนเห็น
อ๋อ หลบไม่ทันโซเยอร์หนืดโซเยอร์ติดหนืด
อ๋อชัดเจนเลยแม่งไอ้นี่
อะไร
มันใช้ยิง ไอ้นั่นอะ
ฮันโซ2แม็กคี2เหรอได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ
ไป เราก็ชิวไป
เอ้าไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วจ้ะ กูอยู่ข้างหลังมันเมื่อกี้
ไอสัตว์ไม่ทันได้ฟอสเลยแต่ละตัว
เอาลิงบินไปไหนแล้ววะ
มันไม่แข็งให้กูที่
เอาลิงเจอริปเปอร์มั่นใจแล้วนะ
บทพลาด
อะไรวะ
เอ้าได้แล้วเหรอยังไม่อันติเลยคืออะไรวะ
อะไรวะ
กดหน่อย เอ้ามังกรมาเฉย
งง
จะพุ่งเข้าหน้ากูได้อะแบบนี้ก็ได้อะ
อ่ะอีกเกมหนึ่ง
Play of the game.
โอ้
โหแต่เกนจิเล่นดีนะทีมเราอ่ะ
ไอ้เกนจิเล่นดีเล่นดีเล่นดี โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้ยืนยิงกันงี้ อุ้ยอุ้ย
เอางานดิ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยจอ
เอา จอสัน
เฮ้ย
เออ เฮ้ยเพื่อนกูดิวะเฮ้ยให้จีไหม
ให้ฟ้าดีกว่าให้คนฮิวดีกว่า
เออวะ ขอ objective แม่งล่อไป1 นาทีวะ
สายดันรถสายดันรถ
นี่เราจะคิวกันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เออ
เออเนี่ยอีกเกมหนึ่งเวอร์อัพพอดี
เออ
เปิดกล่องแล้ว
ลิงแม่งคิดได้ยืนยิงกับข้างบน
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
เออมา
เออแม่งกูเหมยอ่ะ
ตัวเดิมเนี่ยไปป่วน
เอาเหมยสองเหรอมันจะดีอ่ะได้
อันนา เห็นจีกปะเนี่ย
ว่ามันยังไม่เล่นหรอกเคนจิอ่ะ ต้องรอแม่งไอ้
นั่นไง
นั่นไงเล่นด้วย
อันนี้ดีกว่า
เอาแม่ง reinhardt ตบจอน
น่าจะ work อยู่
เนี่ยกูเลือกก่อนด้วยเหมย มาเหมยคู่ไม่เป็นที่อะไรหรอก
อย่าไป
ช่วยกันฟอส
ซี เฮ้ยชุดเท่นี่หว่ามันชุดใหม่นี่หว่า อ๋อ
อะไรอ่ะ
ไอ้ reinhardt อะใส่ชุดใหม่ ชุดแม่งเท่ว่ะ เดี๋ยวเสียตังค์แม่ง
ไอชุดนั่นน่ะนะ
ฮิว
ชุดขนๆนะหรือชุดตะไคร่
สีทองสีทองตะไคร่ไอ้ทุยขน
เออชุดขนนั้นเท่จริงอยากได้อยู่เหมือนกัน
Incoming.
นะ
พี่สนกับพี่
อ้าวไอ้มิกมาว่ะ
ฮะ
ที่มีการอะไร
เออน้องกูขับรถสวนอ่ะไอ้มิก
เขาโบกมือเล่นอะไรอยู่
เอาแล
เอาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจบเกมก่อน
้ว เอาแล้วไอ้เฮียแว่น
มาเงียบเหรอ มาเงียบอีกแล้วเหรอ แต่มันก็บอกมือให้เอ้ยเว้ย
ไอ้เฮียแว่น ดวงมันจะแบบว่า
4, 3,
ดวงมันจะเจออ่ะ
นะฮะ
1. Attackers incoming.
มาดูทีมเขาบุกเลยอ่ะ
Defend objective A.
ชอบไหม
บุกไหนวะ
5 นาทีกันได้ไหม
มีเซนว่ะ
มีเซนด้วยอ่ะ
เออ
อุ๊ยมีทนาย
โอ้ยเฮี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 ย
มีโอ้โหมี Tracer มี
ทีมนู้นน่าจะเล่นดีแล้วว่ะ
โอ้ยดีว่า2ตัว
หืม
งานจ้ะ
โหเสียสายเนี่ย
อุ้ยอุ้ยจีจะบิน จีจะบินอ่ะ ทุบก่อนหนึ่งที เฮ้ยระวังสไนระวังสไน
ขวาขวา
โอ้ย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 กระตุก โอ้ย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 เอาพุ่งใส่ใครอ่ะ พุ่งใส่ใคร
เอาแทบร้องแทบร้องตอนไหน
อะไรอะไรหมดเหรอ เอาดิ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 จะแลกก็เอาดิ
แล้วล็อกคอด้วย แล้วพอไปจับขยับ มีสัญญาณด้วยแต่สัญญาณนั่นโคตรเบาเลย
ชิวชิวชิคชิค จะ
นี่
เฮ้ย
เราเอ้ย
แค่นั้นแหละมันเดินออกมาจากเซเว่นเลย
ลอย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 
ต่อว่า
โอ้ยเธอจะฆ่ากันขนาดนี้
อืม
หัวพิว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ลึกไปลึกไป เดี๋ยวทุบหนึ่งที
มาพักกันก่อน
ทุบหนึ่งทีโอเค
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแกเฮ้ยโจเซฟคิวหน่อย
ฮะ โจเซฟอยู่ไหนวะ
สัตว์ โจเซฟไม่เห็นเลือดกูเหรอกูเดินบังหน้ามันอยู่เนี่ย
กด X ดิ
ใช่
เอาล่วง เฮ้ย อะไรแล้วจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย แม่งเอาทิปเฉย เฮ้ย ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะ
นี่อะโถ อะโถ
ว้าวจ้า
มึงไม่ต้องสึกหรอก มึงพูดพลาดอ่ะเล่นดีว่า
เอ้าแล้วอยู่ดีโดดลงมาทำไม เฮ้ย Reaper มาขวา
ริปเปอร์ เหรอกูฟอสแม่งนะ
เอาดิ อุ้ย อุ้ยบิน
เฮียฟอสสองตัวโหดจัด
reinhardt อ้าวไม่เอา ลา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 
เอางาน
เอา อุ้ยอุ้ยเทเซอร์
ตายดิไอ้เฮียมันจะมาเล่นกูอ่ะ กูมีทีมงานเว้ย
ฟิวจ้ะ ลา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 เอาเราอยู่ดีหันหลังให้พ่อมกูล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย reinhardt เฮ้ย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  อุ้ย
เอ้าเฮ้ยโดนดอกสอง โอ้ยเฮียโดนดอกสอง
แม่งเอ้ย
เห็นปะ
เอายิงเพื่อนทำไมเนี่ย
ยื้อไปก่อนกูมีอันติ ทันอยู่แล้วทันอยู่แล้วกูมีอันติด้วย
ยื้อไว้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  เดินอ้อมโอ้ยตายว่ะ เออ
เออ
ผมเมื่อกี้แม่งกดอันติโอ้โหเก็บทีละคนเรียงตัว เรียงตัว สวย
Time to roll up my sleeves.
จ้า โหดีมากอันติไป2ตัวแล้วชิลแล้วเนี่ย แม่ง <laughs> มันยิงป้อมงูเชเฟอร์
โอ้ยเฮียไอ เทเซอร์อะ
ซุ่มทำป้อมไป โอ้ยอุ้ย Reaper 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 ยาเอาตายไปแล้ว เอาดิ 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 อุ้ยหลบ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  อีเทเซอร์นี่แม่ง อะไรล่ะ ล่วงไปดี
โอ้โห
ทีเดียวล่วง ล่วงไป มาทำไมอุ้ยอีเต็มหัวเลย สู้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  กำลังจะไปเพราะมันติ อุ้ยอุ้ยเอาเอา
Back to the drawing board.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ assist ทุกดอกอ่ะ เอ้ยมันยังไม่หมดอีกเหรอ
โหดีว่าไอสัตว์
เรียบร้อยจ้าโอ้ย win 3เกมอ่ะ โคตรเจ๋ง
กระจอกไอ้เหี้ยเจอเหมยสองตัวเลยแล้วเล่นเป็นหมดอ่ะ
<laughs> เออ ใครวะ อ๋อเออช็อตนี่ช็อตที่มันเออช็อตที่จะแพ้แล้วเมื่อกี้เกือบเสียไซส์
มันช่วย มันถึงกูก่อนไง
เออ โอ้ หนึ่ง
โอ้โห
สอง
โอ้โห
เอาริปเปอร์ยืน
อย่าบอก
อื้อ
อ๋อแล้วกูเข้ามาอีกทีหนึ่ง
โอเคฮะ โหยแมตช์ on fire เลยเหรอ MVP ให้เขาไป โอเคเดี๋ยวต้องไปตามมิกแล้วละ
ไปเหรอไปเลยเหรอ
ไปดิเดี๋ยวกูโทรหามันก่อนเออเดี๋ยวโทรถาม
มึงลองโทรถามก่อนมึงโทรหามก่อนมึงลองโทรดิโทรเช็ค
เบียงเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เออ
<laughs> อย่า
กูว่ามันรู้กูว่ามันรู้ละ
เออรู้แล้วเอ้ยน่าจะบอกอยู่แล้วไงเออ โอเคก็อย่าลืมนะครับผมถ้าชอบนะฮะกด Like กด Subscribe นะครับผมหรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับผมโอเคไว้เจอกันครับผม
โอ้โหสีน้ำเงิน
See <laughs> ตกใจ โอเคเจอกัน